สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็จะพามานะครับตั้งค่าให้กล้องถ่ายรูปของเรานะครับ บันทึกภาพลงไปยัง SD card หรือ Memory Card นั่นเองนะครับ เมื่อก่อนนะครับหรือคลิปก่อนหน้านี้นะครับนายช่างจนได้ทำคลิปเรื่องการย้ายรูปภาพย้ายข้อมูลนะครับ ไปไว้ที่ SD card นะครับ ก็มีเพื่อนๆสมาชิกนะครับ บอกว่าจะตั้งแบบให้เราถ่ายรูปปุ๊บให้ลง Memory Card เลยได้ไหม เราไม่ต้องไปย้ายเองนะครับ วันนี้นายช่างจนจะมาทำตามคอมเมนต์นั้นนะครับ ก็คือว่าตั้งค่ากล้องนะครับ ตั้งค่ากล้องถ่ายรูปนะครับ ให้มันบันทึกลงใน Memory Card อัตโนมัติเลยนะครับทำอย่างไรนะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ เพื่อนๆเปิดกล้องถ่ายรูปของเพื่อนๆขึ้นมานะครับ พอเปิดกล้องขึ้นมาเสร็จปุ๊บนะครับ ให้เพื่อนๆมองไปที่มุมบนขวามือนะครับ จะมีรูปฟันเฟืองอยู่นะครับ ให้กดที่รูปฟันเฟืองนั้นนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้กดที่รูปฟันเฟืองนั้นหนึ่งทีนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาคำว่า การตั้งค่าขั้นสูงนะครับ ตรงนี้นะครับ การตั้งค่าขั้นสูงนะครับ กดเข้าไปที่การตั้งค่าขั้นสูงนะครับ มันจะมีคำว่าบันทึกในการ์ด SD เห็นไหมครับ หรือบันทึกลงใน Memory Card นั่นเองนะครับ แล้วแต่ละรุ่นนะครับ บางรุ่นก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็ลองดูนะครับ มันจะทำคล้ายๆแบบนี้แหละนะครับ อ่า ต่อมานะครับ ให้เราโยกสวิตช์นะครับ เปิดบันทึกลงในการ์ด SD แบบนี้นะครับ แล้วมันก็จะบันทึกลงใน Memory Card ของเรานะครับ เมื่อเราถ่ายรูปหรือถ่ายวีดีโอนะครับ มันก็จะลง Memory Card ไปเลยนะครับ ไม่มาลงที่เครื่องนะครับ ไม่ทำให้หนักเครื่องด้วยนะครับ ทำให้เครื่องของเราไหลลื่นแรงเร็วนะครับ ไม่ช้าไม่อืดไม่หน่วงนะครับ เพราะว่านะครับไม่ต้องมาแบกรับภาระจากรูปถ่ายหรือวิดีโอนั่นเองนะครับ รูปถ่ายหรือวิดีโอนี้ก็คือเป็นหน้าที่ของ Memory Card ไปเลยนั่นเองนะครับ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆจะทำตามแล้วก็จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ก็คลิปนี้นายช่างจนก็ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยแบบไหนก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สวัสดีครับ